ทั้งชีวิตอยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเรียกข้าว่าบุตรที่รัก และทรงชำระล้างบาปมากมาย ให้ข้าได้เข้าพบพระพักตร์ชิดใกล้ โอบกอดข้าด้วยอ้อมแขนอุ่นใจ แม้คนทั้งโลกหันหลังไป แต่พระองค์ทรงเดินเข้ามา ทำให้ชีวิตมีคุณค่า แม้ไม่มีใครที่เข้าใจ แต่พระองค์มองที่ข้างใน และทำให้ข้าได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาดวงใจ และข้าพ้นทาสเป็นไทย พระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์ ทรงเฝ้าถนอมดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า ทรงเฝ้าถนอมดวงใจ เติมความหวังขึ้นใหม่ เยียวยารักษาใจ ไม่เคยทอดทิ้งไป ทรงเฝ้ามองทุกเวลา ไม่เคยละสายตา ในความรักข้าได้พบได้รู้ว่า ข้าเป็นแก้วตาด ดวงใจ และข้าพ้นท่าเป็นไทยพระองค์สร้างข้าขึ้นใหม่ ด้วยรักไม่มีเงื่อนไข ข้าจึงขอมอบชีวิต ติดตามด้วยใจซื่อตรง ถวายทุกสิ่งที่มี ถวายหมดทั้งชีวิต อยู่เพื่อสรรเสริญพระองค์
สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านขอบคุณพระเจ้าในเช้าวันนี้ วันเสาร์ที่ 2 ตุลาคม นะครับ 2021 เราตื่นขึ้นมาด้วยกำลังที่มาจากพระเจ้า แล้วก็ขอบคุณพระองค์สำหรับในความรักความเมตตา ของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของเราทุกคน พี่น้องทุกท่านสบายดีนะครับ ก็เห็นถึง พระคุณและความรักของพระเจ้าที่มีเหนือชีวิตของพี่น้อง ในวันนี้ก็เป็นวันนะครับหลายคนก็พักผ่อนนะ หลายคนก็ทำงานนะครับในธุรกิจส่วนตัวก็ดี หรือว่าในการพักผ่อนก็ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลัง และก็อวยพรให้กับ พี่น้องทุกท่าน ในเวลานี้นะครับ 6 นาฬิกานะครับ 6 โมงเช้า 1 นาทีนะ ในวันนี้นะครับพระคำของพระเจ้าที่จะมา หนุนใจให้กับพี่น้องนะครับก็อยู่ใน1 ซามูเอลบทที่ 21 นะครับเมื่อวานเราดูไปในบทที่ 20 แล้วนะครับมิตรภาพระหว่างดาวิดกับโยนาธาน นะในวันนี้ ก็เป็น ดาวิดกับขนมปังบริสุทธิ์นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นเราจะมาดูด้วยกัน เดี๋ยว ผมลงโพสต์ลงใน เมื่อกี้อินเทอร์เน็ตนะครับอาจจะขัดข้องนิดนึงนะแต่ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้ว ก่อนอื่นนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานของการทรงนำจากพระเจ้าด้วยกัน สาธุการแด่พระบิดาพระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ในเช้าวันนี้ พระเจ้าทรงปกป้องดูแลพิทักษ์อารักขาชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายตลอดค่ำคืนที่ผ่านมาถึงเช้าวันนี้ เริ่มต้นด้วยพระคำของพระเจ้า เริ่มต้นด้วยการทรงนำที่มาจากพระองค์ และข้าพระองค์จะฟังพระคำของพระองค์ที่จะหนุนจิตชูใจ ให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะมีกำลังกายกำลังใจที่มาจากพระเจ้าในการติดตามในการปฏิบัติรับใช้พระองค์ต่อไป ขอการทรงนำที่มาจากพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน 1 ซามูเอลบทที่ 21 นะครับก็ดาวิดกับ ขนมปังบริสุทธิ์นะ ดาวิดก็มาที่เมืองโนบ ไปหา อาหิเมเลคปุโรหิต ส่วน อาหิเมเลคซึ่งเป็นปุโรหิตก็ตัวสั่นและพูดกับดาวิดว่าท่านมาคนเดียวหรือ ดาวิดจึงพูดกับอาหิเมเลคปุโรหิตว่าพระราชาทรงบัญชาข้าพเจ้าให้ทำเรื่องหนึ่ง อย่าให้ใครรู้เรื่องนี้ที่เราใช้เจ้าไปนั้น ดาวิดได้นับหมายนะครับกับคนหนุ่มณที่แห่งหนึ่ง ดาวิด มาที่ อาหิเมเลคปุโรหิตมาขอขนมปัง สัก5ก้อน จากอาหิเมเลค แต่ปุโรหิตนั้นตอบว่าไม่มีขนมปัง ธรรมดาเลย นะมีแต่ขนมปังบริสุทธิ์ ถ้าจะกินขนมปัง ก็ขอให้คนหนุ่มนะครับห่างจากผู้หญิง หรือ ตัวของเขานั้นต้องสะอาดนะครับร่างกายของเขาต้องสะอาดชำระล้างให้สะอาด และที่สำคัญคือไม่มีความสัมพันธ์ทางเพศกับผู้หญิง ดาวิดก็ตอบว่าพวกเขาจะไปปฏิบัติงานไม่ได้แตะต้องผู้หญิงกายของคนหนุ่มนั้นก็บริสุทธิ์อยู่ ดังนั้นปุโรหิตจึงมอบขนมปังบริสุทธิ์ให้แก่ดาวิด ดาวิดนะครับก็บอกกับปุโรหิตว่าที่นี่ไม่มีหอกหรือดาบหรือที่ติดตัวที่อยู่ที่นี่เพราะว่าดาวิดนั้นไม่ได้ติดตัวนะครับไม่เอาดาบมาเพราะว่าเป็น พระราชานะครับเพราะว่าเป็นราชการของพระราชาที่เร่งด่วนเขาไม่ได้เอาดาบติดตัวมาขอดาบหรือหอกสักเล่มหนึ่งที่ปุโรหิตติดตัวอยู่นะครับ ปุโรหิตก็แนะนำให้ดาบของโกลิอัทคนฟิลิสเตียนที่ดาวิด ฆ่าที่หุบเขาเอลานั้น และก็ปุโรหิตก็มอบ ให้แก่ ดาวิด พี่น้องครับจากเรื่องนี้ทำให้เราได้เห็นว่าดาวิดก็ หนีจากนั้นดาวิดก็หนีจากกษัตริย์ซาอูลไปที่อาคิส กษัตริย์นะครับเมืองกัต มหาดเล็กของกษัตริย์อาคิสเมืองกัตทูลว่าดาวิดคนนี้ไม่ใช่หรือที่เป็นกษัตริย์ของคนอิสราเอล คนทั้งหลายเต้นร้อนกันนะครับบอกว่า ซาอูลฆ่าคนเป็นพันๆแต่ดาวิดฆ่าคนเป็นหมื่นๆดาวิดก็กลัวตัวสั่นเก็บถ้อยคำนั้นไว้ในใจ เปลี่ยนอากัปกิริยา ต่อหน้าพวกเขาทำตัวเป็นคนบ้า ปล่อยให้น้ำลาย นะครับลงเปลือกคลาว กษัตริย์อาคิสบอกกับทหารมหาดเล็กของเขาว่า เราขาดคนบ้าหรือ ทำไมพระเจ้านำคนบ้ามาหาให้เรา นะครับ แล้วก็กษัตริย์นั้นก็พูดต่อไปว่าเราไม่ควรที่จะนำคนบ้ามาไว้ในวังของเรา เอาออกไปจากวังของเรา คนเหล่านั้นก็นำดาวิดนั้นออกไป ดาวิดก็แกล้งทำเป็นคนบ้านะครับ พี่น้องครับ จากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้1 ซามูเอลบทที่ 21 มีข้อคิดอยู่ 3 ประการด้วยกันนะเราจะดูด้วยกันนะครับข้อคิดมีอยู่ 3 ประการด้วยกัน ประการที่ 1 คือ รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เกิดอะไรขึ้นทำไมเราต้องรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง เราจะเห็นถึงอาหิเมเลคปุโรหิตนั้น รักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ประเด็นที่ 1 เราจะเห็นถึงอาหิเมเลคปุโรหิตนั้น ทำผิดบทบัญญัติโดยที่เอาขนมปังศักดิ์สิทธิ์ให้แก่ ดาวิด เพราะอะไรครับ เพราะขนมปังนั้นควรเป็นของปุโรหิตเท่านั้น ไม่ควรที่จะเป็นของคนอื่นไม่ควรที่จะเป็นของคนธรรมดาเพราะว่าเป็นขนมปังที่บริสุทธิ์นั้น คนอื่นนะครับประชาชนมาถวายแด่พระเจ้า นะครับ ของนั้นควรที่จะเป็นของปุโรหิตเท่านั้นถ้าเราอ่านในเลวีนิติบทที่24ข้อที่5ถึง9นะครับเราจะเห็นว่า แต่สิ่งที่อาหิเมเลคเห็นว่า ดาวิดนั้นมีความจำเป็น และชีวิตของดาวิดนั้นสำคัญกว่าทางศาสนานี่คือสิ่งที่อาหิเมเลคมองเห็น และ เขาต้องการที่จะ ช่วยเหลือดาวิดเพราะว่าดาวิดของความช่วยเหลือจากเขาคือขอขนมปัง5ก้อน แต่ขนมปังธรรมดาไม่มีมีแต่ขนมปังบริสุทธิ์ ขนมปังนะครับควรที่จะเป็นของปุโรหิตเท่านั้นใช่ครับถ้าเราดูแล้วควรที่จะเป็นของปุโรหิต แต่ ปุโรหิตนั้นสละสิทธิ์ แทนที่เขาจะได้รับขนมปังที่เขาควรที่จะได้รับเพราะว่าเป็นของปุโรหิตเท่านั้นแต่เขาสละสิทธิ์ ให้กับดาวิดเพราะดาวิดมีความต้องการ นะครับและก็ของความช่วยเหลือจากเขาเขาจึงให้ เราต้องแยกนะครับสองอย่างก็คือ บทบัญญัติกับความรัก ในตอนนี้ เราเห็นว่า อาหิเมเลคนั้นเห็นความรัก นะครับที่จะช่วยเหลือคนอื่น มากกว่าพิธีทางศาสนา เพราะว่าสิทธิ์นั้นเป็นของเขาอยู่แล้วแต่เขาสละสิทธิ์นั้นให้กับดาวิด ในการที่จะช่วยเหลือดาวิดในตอนนี้ได้พูดถึงกฎแห่งความรักสำคัญกว่า ถ้าเราอ่านในเลวีนิติบทที่19ข้อที่18นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง นะครับบอกว่าเลวีนิติบทที่19ข้อที่18ว่า ห้ามแก้แค้นหรือผูกพยาบาทลูกหลานคนชาติเดียวกันกับเจ้า แต่จงรักเพื่อนบ้านเหมือนกับรักตนเองเราคือยาเวห์ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าได้บอกกับคนอิสราเอลว่าอย่าผูกพยาบาทกับคนในชาติเดียวกันกับเจ้า จงรักเพื่อนบ้านเหมือนกับรักตนเองเราคือยาเวห์ พี่น้องครับจากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ พระเยซูคริสต์ก็ทรงอ้างจากเหตุการณ์นี้ถ้าลองอ่านในมัทธิวบทที่12ข้อที่1ถึงข้อที่8นะครับเราจะเห็นว่า เราไม่ควรใช้บทบัญญัติของพระเจ้าโดยที่ไม่มีความเมตตา สิ่งที่พระคริสต์กำลังบอกกับเราก็คือว่า เราใช้บทบัญญัติของพระเจ้าควบคู่กับความเมตตาของพระเจ้า ตอนที่พระคริสต์ทรงรักษาคนโรคเรื้อคนตาบอดนะครับ มักจะตรงกับวันสะบาโต เราจะเห็นว่าปุโรหิตธรรมจารย์ฟาริสี นะครับ บอกว่าไงบอกว่าวันสะบาโตนั้นไม่ควรที่จะทำงาน ควรที่จะทำตามกฎบัญญัติของพระเจ้า พระเยซูคริสต์บอกว่าไงครับ พวกท่านยันปล่อยให้ สัตว์เลี้ยงนั้นไปกิน หญ้าในวันสะบาโต พระเยซูคริสต์กำลังบอกกับพวกฟาริสีนะครับบอกว่า ในวันสะบาโตเนี่ยเราจะเห็นคน ตาบอดคนโรคเรื้อนของความต้องการของความช่วยเหลือจะเป็นจะตายอยู่แล้ว ท่านควรที่จะยึดบทบัญญัติตรงนั้นอยู่หรือ เราไม่ควรที่จะช่วยเหลือคนที่จำเป็นของความช่วยเหลือจากเราหรือ พระคริสต์เน้นไปที่อะไรครับความรัก พระคริสต์ให้เราเห็นบริบทสถานการณ์เวลานั้นว่าเราควรที่จะยึดบทบัญญัติหรือว่าเน้นไปที่ความรัก พระคริสต์มองไปที่ความรัก ว่าควรที่จะช่วยเหลือ ควรที่จะขอความเมื่อคนหนึ่งของความช่วยเหลือเราควรยื่นมือออกไปช่วยเหลือ บทบัญญัติสำคัญไหมบทบัญญัติก็สำคัญ แต่บริบทณเวลานั้นๆเราควรจะทำยังไง เราควรที่จะช่วยเหลือคนอื่นรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองเหมือนกับอหิเมเลคนะครับปุโรหิตในเวลานี้ ดาวิดมีความต้องการของความช่วยเหลือจากเขาเขาก็ยื่นมือช่วยเหลือ นี่แหละคือสิ่งที่ กำลังบอกกับพี่น้องทุกท่านว่ารักเพื่อนบ้านเหมือนรักตัวเองบัญญัติสำคัญไหมสำคัญ นะครับแต่ความรักก็สำคัญมากกว่านะครับสิ่งที่พระคริสต์เป็นแบบอย่างให้กับเราอย่างที่สองนะครับคือ ดาวิดโกหกต่อปุโรหิต เรื่องนี้เราไม่ควรที่จะเอาเยี่ยงอย่างจากดาวิดนะครับ ดาวิดโกหกต่อปุโรหิตเขาบอกว่าเขามาคำบัญชาของกษัตริย์ซาอูล เป็นราชการลับหรือเร่งด่วน ที่จะใช้ ปุโรหิตอหิเมเลค ดาวิดโกหกนะครับ ว่าเขามาตามคำบัญชาของกษัตริย์ซาอูลจริงๆแล้วเขาหนีจากกษัตริย์ซาอูลมา และในข้อที่10นะครับในบทที่21ถ้าเราอ่านต่อไปเราจะเห็นว่าดาวิดนั้นเขาหนีจากกษัตริย์ซาอูล เขาโกหกนะครับบอกว่า เขามาคำบัญชาของกษัตริย์ซาอูลโกหกต่อปุโรหิต การโกหกของดาวิดทำให้ปุโรหิต85คนนะครับต้องตายถ้าเราอ่านใน1ซามูเอลบทที่22ข้อที่9ถึง19เราจะเห็นว่า กษัตริย์ซาอูลนั้นก็ สังหาร การโกหก นะครับของ ดาวิด ทำให้ปุโรหิตนั้น85คนนั้นต้องตาย การโกหกนะครับพี่น้องอย่าคิดว่าการโกหกเป็นเรื่องเล่นๆ คนอื่นโกหกได้โอ้ยเราก็โกหกได้นะครับการโกหกเป็นเหมือนนะครับเป็นบาปนะครับเป็นบาปอื่นซึ่งร้ายแรงในสายพระเนตรของพระเจ้า การโกหกนี่เป็นบาปที่ร้ายแรงเหมือนกันนะครับในสายพระเนตรของพระเจ้าพระเจ้าไม่พอพระทัยสำหรับคนที่โกหก เราโกหกคนอื่นได้ เราคิดว่าคนอื่นไม่รู้สิ่งที่เราโกหก เราพูดอะไรไป เรารู้อยู่แก่ใจและที่สำคัญก็คือ พระเจ้านะครับทรงสัพพัญญูทรงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราพูดที่เราทำ ดังนั้นการโกหกเป็น เรื่องที่ไม่สมควร ทำและก็เป็นบาปที่ร้ายแรงนะครับในสายพระเนตรของพระเจ้าพระเจ้าไม่พอพระทัยสำหรับคนที่โกหก ถ้าเราอ่านนะครับใน เอเฟซัส บทที่4ข้อที่25นะครับเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะ เอเฟซัสบทที่4ข้อที่25นะครับได้บอกว่า ดังนั้นจงละทิ้งความเท็จให้พวกท่านแต่ละคนพูดความจริงกับเพื่อนบ้านของตนเพราะว่าเราต่างเป็นอวัยวะของกันและกัน ละทิ้งความเท็จ ให้เราแต่ละคนพูดความจริงกับเพื่อนบ้าน เราจะไม่พูดโกหกต่อกันและกันเราจะพูดความจริง นะครับเพราะเราต่างเป็นอวัยวะของกันและกัน ดังนั้นเราต้องพูดความจริงต่อกันและกันนะครับ ต่อไปประการที่3คือดาวิดนั้น ฉลาดในการเอาตัวรอดจากศัตรู เราอยากจะเป็นคนที่ฉลาดไหมครับ ต้องยำเกรงพระเจ้า ให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งเราจะรู้ว่าเรานั้น เป็นผู้ที่จะมีสติปัญญาที่มาจากพระเจ้า ดาวิดฉลาดในการเอาตัวรอดจาก ศัตรู เราจะเห็นนะครับว่าดาวิดทำไงแกล้งทำเป็นคนบ้า พี่น้องเราเคยทำไหมครับแกล้งทำเป็นคนบ้าอยู่ดีๆแล้วก็โอ้ยแกล้งทำเป็นคนบ้าน้ำลายฟูมปากแล้วก็เลอะหนวดเคราออกมา เดินแบบกระเพกกระผากนะครับแกล้งทำเป็นคนบ้า ดาวิดจริงๆแล้วอยากทำไหม ก็ ไม่อยากทำแต่เขาจำเป็นต้องทำ ถ้าไม่ทำ คนที่อยู่รอบๆตัวเขา มีแต่ศัตรูเท่านั้น เขาก็ฉลาดนะครับ ถ้าดาวิดไม่แกล้งทำเป็นคนบ้าเขาต้องตายแน่ เพราะมหาดเล็กของกษัตริย์อาคิดรู้อยู่แล้วว่าดาวิดคนนี้แหละ ที่เป็นกษัตริย์ของคนอิสราเอลใช่ครับพระเจ้าทรงเจิมเขาไว้แล้ว ต่อจาก กษัตริย์ซาอูลเพราะว่ากษัตริย์ซาอูลต้องทำหน้าที่ในการรับ ตำแหน่งของกษัตริย์ให้เสร็จสิ้นก่อนดาวิดถึงได้รับช่วงต่อจากนั้น จริงๆแล้วดาวิดเป็นกษัตริย์แล้ว แต่เราจะเห็นว่า ถ้าดาวิดไม่แกล้งทำเป็นคนบ้าเขาต้องตายเพราะว่าศัตรูนั้นรู้อยู่แล้ว เมื่อดาวิดแกล้งทำเป็นคนบ้า กษัตริย์อาคิดนะครับ เมืองกัตก็บอกว่าเราขาดคนบ้าหรือ เราทหารเราไม่เห็นมีคนบ้าเลยทำไมพวกเจ้านำคนบ้ามาหาเรานำเขาออกไป ดาวิดก็รอดพ้นจากศัตรูนั้น แล้วดาวิดจึงเขียนสดุดีบทที่34ที่เขาสรรเสริญพระเจ้าพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก ดาวิดจึงเขียนสดุดีบทที่34นะครับน่าสนใจมากนะครับ สรรเสริญพระเจ้าเพราะพ้นจากความทุกข์ยาก เราจะเห็นว่า สดุดีของดาวิดเมื่อทั้ง แกล้งทำเป็นคนบ้าอยู่ต่อหน้าศัตรู เราจะเห็นว่าดาวิดแกล้งทำคนบ้าและเขาสรรเสริญพระเจ้าในสดุดีบทที่34เพราะพระเจ้าทรงช่วยกู้เขาให้พ้นจากมือของศัตรู ผมจะอ่านในสดุดีบทที่34ข้อที่9ถึงข้อที่10นะครับได้บอกว่า บรรดาวิสุทธิชนของพระองค์จงยำเกรงพระยาเวห์ เพราะผู้ที่ยำเกรงพระองค์ไม่ขาดแคลน เหล่าสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหย แต่ผู้ที่แสวงหาพระยาเวห์ไม่ขาดสิ่งดีใดๆนั่นแสดงว่าทำให้เราได้เห็นนะครับว่าดาวิดนั้นเป็นคนที่ยำเกรงพระเจ้า เขายำเกรงพระเจ้าเพราะผู้ที่ยำเกรงพระเจ้านั้นจะไม่ขาดแคลน ผู้แม้แต่เหล่าสิงห์หนุ่มและ นะครับสิงห์หนุ่มยังขาดแคลนและหิวโหยแต่ผู้ที่แสวงหาพระเจ้าจะไม่ขาดของดีใดๆเมื่อเราแสวงหาพระเจ้าให้พระเจ้าเป็นที่หนึ่งยำเกรงพระเจ้าชีวิตของเราจะไม่ขาดสิ่งดีใดๆเพราะพระเจ้าประทานพระพรให้กับชีวิตของผู้ที่ยำเกรงพระเจ้า ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ เราต้องรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง นะครับให้ความรัก ของพระเจ้า อยู่เหนือชีวิตของเราเราสามารถที่จะรักคนอื่นได้การโกหกเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ นะครับ พูดความจริงต่อกันและกัน เพราะพระเจ้าก็ไม่พอพระทัยสำหรับคนที่โกหกนะครับเราต้องพูดความจริง ต่อกันและกัน และเราต้องยำเกรงพระเจ้านะครับเหมือนกับกษัตริย์ดาวิดที่เขายำเกรงพระเจ้า ก็ขอบคุณพระองค์สำหรับในพระคำของพระเจ้า ใน เช้าวันนี้นะครับก็ขอพระเจ้าที่จะ เสริมกำลัง แล้วก็อวยพรให้กับพี่น้องทุกท่าน นะครับเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ด้วยกัน สาธุการแด่พระบิดาพระเจ้า สรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา ที่จะทรงเสริมกำลังอวยพรให้กับพี่น้องทุกคน ที่จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ได้รับการปกป้องได้รับการดูแลพิทักษ์อารักขาที่มาจากพระองค์ หากท่านหนึ่งท่านใดที่ไม่สบายมีความทุกข์ใจมีความวิตกกังวลในชีวิตขอพระเจ้าที่จะเร้าลมใจขอพระเจ้าจะชูใจเสริมกำลังเขาให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและเขามีความเชื่อมั่นในพระองค์ต่อไป ขอพระเจ้าปกป้องดูแลเสริมกำลังให้กับพี่น้องในการพักผ่อนในวันนี้ในการทำงาน หรือทำกิจกรรมใดก็ตามขอพระเจ้าทรงอยู่ด้วยกับพี่น้องทุกคน อธิษฐาน ขอพระเจ้าทรง พระวิญญาณของพระองค์ทรงอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานฝากมอบให้กับพระองค์ตลอดทั้งวันนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน นะครับขอพระเจ้าเสริมกำลัง แล้วก็อวยพรให้กับพี่น้องทุกท่าน นะครับสวัสดีครับ
พระเยซูได้ทำลง เจ็บทุกข์ทน เพื่อช่วยฉันให้พ้น หลุดพ้นคำแช่งสาป จะมีใครสักกี่คน ยอมตายเพื่อช่วยได้แม้คนบาปและฉันสุดซาบซึ้งในพระคุณ พระเยซูได้ทำลง เจ็บทุกข์ทน เพื่อช่วยฉันให้พ้น หลุดพ้นคำแช่งสาป จะมีใครสักกี่คน ยอมตายเพื่อช่วยได้แม้คนบาปและฉันสุดซาบซึ้งในพระคุณ พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ทุกข์และโศกโรคภัย ให้ฉันได้มีเสรี พระทรงยอมแบกไว้ พระองค์แบกรับไว้ ความบาปลึกในใจ เพื่อให้ฉันอยู่ในพระคุณ ฉันจึงยอมก้มกราบลง ต่อพระองค์ ด้วยหัวใจสุขล้น หลุดพ้นจากความบาป วางจิตใจฉันถ่อมลง ต่อพระนาม พระเยซูผู้นั้นที่ไถ่ฉันพ้นความตาย พระทรงยอมแบกไว้